สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขโค้งสุดท้ายสายด่วนของรัฐบาลไทย ห้ามพลาดนะคะ ฟันหางเดียวทั้งนั้นเลย พลาดไม่ได้พลาดแล้วจะเขาเรียกว่าจะเสียโอกาสนะคะ มาดูกันเลยว่าหางเดียวมีของท่านใดบ้างปังมากๆเลย ติดตามไว้ทุกคลิปเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาส วันนี้แอดนำตัวเลขเด็ดๆมาฝากทุกชุดเลยหลายชุด ยังไงก็ท่านใดที่ไม่ทันหยุดวิดีโอและค่อยแคปหน้าจอเอานะคะ ยังไงเข้ามาแล้วก็ฝากช่องด้วยนะคะ ถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลของอาจารย์เจี๊ยบเอง ส่วนดอลล่าพารวยและอาจารย์โยชาแนลจะเป็นของอาจารย์โย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ดูคลิปให้จบฟังให้จบจะได้ไม่พลาดนะคะ บางทีบางท่านไปแคปเอาแต่ตัวเลขอาจจะพลาดได้ เพราะบอกว่าไม่เห็นลงคลิป ไม่เห็นตัวเลขก็คือดูไม่ทั้งหมดนะคะ ดูไม่ทั้งหมดก็จะเห็นแค่บางอาจารย์เท่านั้นเองนะคะ เอา ชุดแรกนะคะ วันนี้มีหลายเขาเรียกว่าคลิปนี้หลายชุดมากดูให้จบนะคะ แอดเอามาฝากทุกชุดเลย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขมากๆที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านต้องขออนุญาตก็ส่งตัวเลขฝากท่านผู้ชมเอาไปลองลุ้นกันเผื่อว่าจะมีโชคกันนะคะอ่ะรัฐบาลไทยนะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งตุลาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาเรียกว่าแม่นทั้งรัฐบาลไทยและลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้านเน้นไปเลยนะคะ ให้ไว้นะคะหนึ่งตุลาปีหกแปดนี้เลยไม่ต้องรอเลย หนึ่งสี่แปด สองเจ็ดสี่ แปดห้าสี่ สามตัวสามชุดนะคะ หนึ่งสี่แปด สองเจ็ดสี่ และ แปดห้าสี่ อย่าลืมไปตัดสองตัวด้วย สองตัวบนล่างก็จะมี สี่แปด เจ็ดสี่ ห้าสี่ เก้าห้า และ เน้นหนักๆที่ สี่แปด นะคะ อ้าวชอบก็ติดไว้ได้เลย ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ มาตามต่อนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ เจ้านี้ก็เข้ามาบ่อย แอดก็เอามาฝากนะคะ ของแอดหนุ่มนะคะ รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาเน้นๆไปที่เลขห้า เน้นไปที่เลขห้าจับคู่ให้เน้น ห้าสาม และ ห้าแปด รองไปที่ ห้าสอง ห้าเก้า สองแปด และ สามแปด เน้นเน้นหนักหนัก สาม ห้าสาม และ ห้าแปด สามตัว สามห้าแปด สองห้าแปด และ เก้าห้าแปด แปลว่าเน้น ห้าแปด เข้าเต็มเต็มตรงตรงไปที่ล่างนะคะ ล่าง ห้ แปด มาตามของงวดนี้นะคะงวดนี้รัฐบาลไทยหนึ่งตุลาปีหกแปดให้ไว้ให้ไว้คือเลขเก้าเลขเก้าชอบไหมคะจับคู่ให้ เก้าสอง เก้าสาม เจ็ดสอง และเจ็ดห้า สองตัวเน้นหนักๆก็คือ เก้าเจ็ด และ เก้าห้า สามตัว ห้าเก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ด และ สองเก้าห้า เน้นไปที่ เก้าเจ็ด และ เก้าห้า ชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะมาตามต่อลับผู้ใหญ่วงในอ้าวมาตามต่อเลขแม่ตะเคียนก่อนนะคะรัฐบาลไทยแม่ตะเคียนให้ไว้หางเดียวเม็ดเดียว ห้า หก แปด ท่านใดที่มีความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลชอบก็ลองติดไว้ ห้า หก แปด ถ้าสองตัวตัดออกมาก็จะเป็น ห้าหก ห้าแปด และ หกแปด ห้าหก ห้าแปด และ หกแปด นะคะตัวเดียวเท่านั้นหางเดียวสามตัวอาจจะแตกสามตัวก็ได้ไปลองลุ้นกันนะคะเอาท่านใดชอบตัวเลขปักหลักนะคะถ้าชอบตัวเลขปักหลักปักหลักไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าไปรูดเอานะคะสิบหกกันยาที่ผ่านมานะคะเลขเด่น หลักสิบบนปักหลักสิบบนแบบชัวร์ๆที่ออกจริงจับคู่ให้ถูกเขาเรียกว่าออกจริงออกจังก็คือหกเลขหกนะคะเน้นๆไปที่เลขหกจับหลักหกนะคะหลักสิบบนแต่ว่ามาหลักหน่วยบนกับหลักร้อยนะคะมาหกสี่หกมาตามของใหม่วันที่หนึ่งตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะมาชมตัวเลขปักหลักนะคะเข้ามาแล้วก็มีคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสี่ยงสูงเสี่ยงเสมอเมื่อลงทุนพิจารณาทุกตัวเลขนะคะมีแนวทางดีกว่าเดาชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบคือเลื่อนผ่านนะคะทุกตัวเลขย่อมมีเข้ามีหลุดแอดก็ อยากจะบอกว่าตัวเลขที่แอดนำมาให้นำมาลงให้ก็คือเข้าดีเข้าดีมาตลอดก็อาจมีหลุดบ้างก็พิจารณาดูเอานะคะตัวเลขก็อยู่ที่ดุลพินิจของตัวท่านเองว่าจะเอาไปลองลุ้นหรือเปล่าได้ตัวเลขก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะหนึ่งตุลาปีหกแปดรัฐบาลไทยเลขเด่นหลักสิบบนแบบชัวร์ๆจะออกจริงจับคู่ให้ถูกก็คือเลขห้างวดที่ผ่านมาเลขหกนะคะอันนี้คือเลขห้านะคะชอบไหมคะเลขห้าก็เอาไปรูดเอานะคะรูดบนหรือว่าวิ่งบนจะมาล่างหรือไม่ก็ไปลองลุ้นกันนะคะเอามาตามต่อตัวเลขชัดเจนทันใจ ชัดเจนทันใจนะคะงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาให้ไว้นะคะวันที่สิบหกกันยาปีหกแปดล่างเม็ดเดียวเท่านั้นให้เลขล่างห้าแปดหางเดียวเพราะว่าเป็นเลขประกัน ห้าพัน บาทเลขรับประกัน ห้าพัน บาทก็คือให้ล่างเม็ดเดียวห้าแปดเข้าเต็มๆตรงๆไปที่ห้าแปดนะคะเอามาตามต่อหนึ่งตุลาคมปีหกแปดนะคะ หนึ่งตุลาปีหกแปดนี้ เลขชัดเจนทันใจนะคะเลขชัดเจนทันใจล่างนะคะให้ไว้ให้ไว้ตัวเดียวเท่านั้นหางเดียวเท่านั้นประกัน ห้าพัน บาทหางเดียวไปที่สอง สาม สอง สามงวดที่ผ่านมาดังมากอาจจะมางวดนี้ก็ได้เขาเรียกว่าติดไว้นะคะสอง สามงวดที่ผ่านมาดังจนไม่มีที่จะซื้อเขาเรียกว่าอ่า เอ่อมีคนไปกอบโกยเอาทุกแผงลอตเตอรี่เขาเรียกว่าไม่ให้เหลือเลยนะคะคนหลังไม่ได้เลยเอาไปทั้งหมดเลยงวดนี้ห้ามพลาดติดไว้นะคะสอง สาม หางเดียวอย่าลืมกลับไว้บนล่างนะคะเอามาตามต่อลับผู้ใหญ่วงในเลขลับผู้ใหญ่วงในนะคะของวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกแปด สองตัวล่างเห็นไหมคะสองตัวล่างกับสามตัวบนงวดนี้ไม่ต้องรอตัวเลขอะไรเลยให้ไว้เลยนะคะมาแล้วถึงลงคลิปให้ไม่ต้องติดตามรอเลยสองตัวล่างให้ไว้เจ็ดห้า เจ็ดห้าหางเดียวเท่านั้นสามตัวบนให้สอง สาม เก้า สอง สาม เก้าชอบไหมคะชอบก็ลองติดไว้นะคะไม่ชอบเลื่อนผ่านเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะแอดก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องมาเลือกตัวนั้นตัวนี้ก็ลองพิจารณาดูเอาอ้าวสุดท้ายมาดูชุดวงในชุดวงในนะคะสนับสนุนประชาชนไทย ชุดวงในวันที่หนึ่งตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหางเดียวชุดเดียวเท่านั้นหางเดียวชุดเดียวเท่านั้นยังไงก็กราบขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขมากๆนะคะวันนี้อ้าวห้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ สองตัวห้า เก้า สาม สอง สอง ห้า สาม สองชนกันอยู่นะคะห้าเก้าก็หลายเจ้าสองห้าก็มีติดติดมาเห็นเห็นนะคะห้า สาม สี่ ห้า เก้า สามสอง และ สองห้า ถ้าตัดจริงๆก็จะเป็น ห้าสาม ห้าสี่ สามสี่ แบบนี้นะคะ ไปลองลุ้นไปลองเสี่ยงดู ชอบก็ติดไว้นะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านกราบขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขทุกชุดทุกคลิปนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีเฮ ขอให้มีโชค รับโชครับทรัพย์เปิดดวงเปิดโชค รับโชคไปพร้อมๆกัน ขอให้มีเฮไปพร้อมๆกันในวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกแปดนี้อยากให้ถูกมากๆเลยนะคะ ท่านใดอยากได้ตัวเลขไวนะคะ ต้องในกลุ่มเขาจะได้ตัวเลขก่อน แอดจะลงให้ในกลุ่มก่อนนะคะ แต่เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่ก็จะมีกฎระเบียบก่อนเข้าก็จะมีกฎระเบียบให้ก่อน เพราะว่าบางท่านเข้าไปแล้วไม่อ่านโดนลบออกจากกลุ่มทันที เพราะว่าทำผิดกฎระเบียบก็โดนลบแล้วก็บล็อกด้วยจะเป็นเช่นนั้น จริงๆกฎระเบียบก็ไม่ได้มีอะไรมาก กฎระเบียบห้ามเอาเลขคนอื่นมาลง ห้ามเอาเลขออกจากกลุ่ม แล้วก็เขาเรียกว่าเอ่อมันมีแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองสิ่งที่ต้องห้าม แต่ถ้าบางคนก็แฝงตัวเข้าไป แฝงตัวเข้าไป ก็ทำผิดกฎก็โดนลบอยู่แล้ว ก็คุณมีแค่ทำผิดกฎ คือตั้งใจตั้งใจทำผิดกฎ เพราะว่าจุดประสงค์ของเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคืออะไร ก็โดนลบเท่านั้นเองนะคะ อยากเข้ากลุ่มก็ทักทาย แจ้งความประสงค์ อ่านกฎระเบียบให้ครบ ครบถ้วน เมื่อยอมรับกฎระเบียบได้แล้วก็อยากเข้ากลุ่มก็ทักทายว่าขอเข้ากลุ่มเท่านั้นเองนะคะ คลิปนี้แอลลาไปก่อนนะคะ รอชมเด็ดๆนะคะ ยิ่งใกล้ก็ยิ่งเด็ดมากๆนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ